สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกันแล้วครับผมกับเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับผม <laughs> กับเช้าวันจันทร์ครับ วันนี้เมื่อวานกลางเมื่อคืนฝนตกหนักครับ เช้ามาในลมเย็นสบายเลยยายเนาะเออเรียกป้าขออภัยครับ เรียกยายน่าเกลียดต้องเรียกป้าครับ เราไม่คุ้นเรียกยายด้วยคุณป้าแล้วเนี่ย เรียกยายไม่ได้ต้องเรียกป้า เรียกคุณป้าครับผมตอนนี้ฮะเทศบาลของพวกเราครับวันนี้ กับร้านขายหมูขายไก่พี่ตุ้มพี่ตุ้ม ป้าไหม กิโล20 บาท6 กิโล ได้เลย ฮะ ไข่บุบมันไม่บุบที่ไหนเนี่ยดูอะ
โอ้แต่ว่ามันไม่มีเมนู
ดูอะไม่มีครับมันไม่บุบหรอก แต่พวกเราขายเป็นขายบุบถูกมากครับผมนี่ฮะ ไข่สวยๆครับ แผงละ55 บาทมีที่นี่ที่เดียวครับร้านสุรัตน์ค้าข้าวครับผม มะลิเก่าที่2 6 กิโลครับ เนี่ย พนักงานไปส่งของครับผม ขายเองขายเองครับ เนาะ ไม่ยากครับผม เรียบร้อย120 บาทครับ ขอบคุณครับมัดเลย นะ บรรยากาศของพวกเราครับผมกับร้านขายข้าวสารร้านขายไข่ฮะเนี่ย ไข่สด ข้าวไม่สดครับสดแต่ไข่ครับผม บรรยากาศร้านพวกเราช่วงเช้าวันนี้ลมเย็นมากครับเย็นต้องใส่เสื้อกันหนาวกันเลยครับผมเนาะเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ครับฮะ เอาไปอย่าหลงแล้วกัน
เออบนลง
อย่าหลงอย่าหลง ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับก่อนจะ6 โมงเช้าก็ วันนี้วันจันทร์ก็ ไม่คึกคืนเท่าที่ควรครับเพราะว่าสถานการณ์ของเราไม่ปกติสถานการณ์โควิดครับเนี่ย <coughs> ว่า เอาเลยมันมาวันเดียวมาไปถึง5 นาทีหรอกมาถึงเช้าได้หมดแล้วนี่ เพราะว่ามันไม่ใช่ไข่เสียที่ไหนจุยเอาบีบเอาบีบอะไรไปนิดนึง เอาออก นะ เนี่ยบอกว่าใครเกี่ยวเลยนะใครเลือกก่อนได้ก่อน
เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน
เอาแผงนี้
อืม บรรยากาศครับของพวกเรากับร้านขายข้าวสาร ขายหมู ขายไก่ ขายผลไม้ ขายผัก ขายกล้วยครับ มาที่ CP สุรินทร์ครับ จบครับผม อยากกินผลไม้ก็มา อยากได้ผักก็ได้ครับ อยากได้พริกก็มาฮะ นี่ฮะ มีหมดครับตรงนี้เนาะ กล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ อยู่ที่ร้านเราทั้งหมดครับ นี่ฮะ พวกเรามีทุกอย่างครับตรงนี้ฮะ จะหันทางขวานี่ก็มีขนมหลอกเด็กครับ ขนมกระบองฮะ ขนมใหญ่ๆ เรามีขาย นี่ครับผมเนาะ ขนมพวกเรานำมาขายเป็นขนมขายราคาส่งครับ ห่อละ 50 บาทครับผมเนาะ นี่ แล้วก็ด้านนี้ครับ สินค้าที่จะนำเสนอครับ มาใหม่ล่าสุดเลยครับ ละมุดครับ ละมุดครับผม ลูกใหญ่ ถ้าวางอยู่ใกล้กับแตงโมนี่ ผมนึกว่าแตงโมครับ ถ้าเป็นสีเดียวกันนึกว่าแตงโม เขาใหญ่มากๆ ครับ ละมุดเนี่ยฮะ ขายกิโล 25 บาทครับ ถูกเหลือเชื่อครับผม ละมุดสดๆ จากต้นครับ ผมมาจากโคราชโดยตรงครับเนาะ สดจากสวนครับนี่ฮะ ให้ดูละมุด ละมุดลูกเท่ากับแตงโมครับ ใหญ่จริงๆ ครับผมเนาะ กินแค่สองลูกนี่อิ่มเลยครับผมเนาะ เป็นละมุดมาเลครับ แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ลูกใหญ่ครับผมเนาะ เจอลูกใหญ่ครับ พวกเราก็มาแนะนำร้านพวกเราเช่นเคยครับ ช่วงเช้าก็มีอะไรคุยก็คุยกันไปเนาะ เราอยากจะคุยก็เลยทำ YouTube ลงไปครับเนาะ ทำคลิปลงไปในช่องครับ เปิดให้เพื่อนๆ เข้ามาชมพวกเราเนาะ มีสาระไม่มีมั่งครับ ก็คุยกันให้สนุกสนานไปครับเนาะ เท่าไหร่
275 ครับ
ต้องทอนตังค์แล้วครับทีนี้ ขายไข่ครับ ขายไข่บุบว่างั้น อ้าว ทอนครับ ขอบคุณครับ นี่ฮะ บรรยากาศยามเช้าครับ กับเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับผม และมาด้านนี้ครับ กับร้านข้าวมันไก่ครับ เป็นเครือของพวกเราครับผมเนาะ ข้าวมันไก่เต็มอิ่มข้าวมันไก่ครับ กำลังจัดเตรียมข้าวมันไก่ กำลังหุงข้าวมันไก่ครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับผมเนาะ กำลังจัดเตรียมนะฮะ นี่ฮะ โอ้ กาแฟแก้วใหญ่มากเลยครับผมเนาะ กินแก้วนี้ไม่ต้องนอนกันแล้วครับผม แก้วเบ้อเริ่มเลยครับ ได้แก้วนี้ไปกินครับ กินได้ทั้งวัน ทางด้านในก็เป็นร้านกาแฟเล็กๆ ครับ กาแฟน้อยๆ ครับ ชงเนาะ กาแฟเล็กๆ น้อยๆ นี่ฮะ ทางด้านในครับผม แล้วก็ พวกเราก็จะ มี7ห้องครับตรงนี้เนาะ7ห้อง8ห้องครับ นี่ของพวกเราครับขายตั้งแต่นู่นมาครับเนาะ ที่มีถังน้ำแข็งครับ ก็เลยพามาชมบรรยากาศครับเรื่อยๆเนาะลงไปเพื่อที่เพื่อนๆที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานครับเผื่อท่านใดที่ชื่นชอบในการค้าขายนะครับจะ อยากขายสินค้าประเภท ข้าวสารไข่นะเป็นสินค้าที่ต้องใช้ครับเนาะ สินค้าที่ใช้ชีวิตประจำวันพวกเราเนาะ ร้านข้าวสารร้านไข่ครับอยู่ได้แน่นอนครับผมขายถ้า เรา ขายเองเออเองเพราะว่าอยู่ได้สบายเนาะ ถ้าเราไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเนี่ยเพราะว่าเปิดร้านขายข้าวสาร ขายไข่นี่คือเป็นอาชีพที่น่าทำอยู่ครับผมเนาะ อะไร อันนี้บรรยากาศหน้าร้าน CP ของพวกเราครับเนาะ พวกเรานี่มีกล้วยครับกล้วยที่เป็นทั้งปลีกและส่งครับกล้วยน้ำว้าครับเป็นสินค้าที่ขายดีครับ นี่ขายดีนะครับกล้วยน้ำว้าครับเรา รับมาทุกวันครับแล้วก็ ตัวสุกตัวไม่สุกครับเนาะกล้วยหอมทองก็หวีใหญ่ๆครับนี่ฮะ หวีใหญ่เท่าโอ้โห เทียบไปกับเท่าตะกร้าเท่ากระด้งนะครับหวีแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับผมเป็นกล้วยหอมครับกล้วยหอมแล้วก็กล้วยน้ำว้า น้ำว้าโลไอ้ หวีละ40 บาทครับกล้วยหอม50ครับผมเนาะ ขอบคุณลูกค้าครับมาซื้อทุกวันครับผมนี่ฮะมาทุกวันครับไม่มานี่คือแปลกเลยนะครับผมเนาะ ถ้าไม่มานี่ถือว่าแปลกต้องมาครับต้องเห็นหน้ากันทุกวัน พนักงานก็น่าจะบูดๆนิดหนึ่งครับวันนี้เนาะดูไปทุกวันมาเห็นหน้าสดใสแต่ตอนนี้ส่องไปในหน้าบูดครับนะฮะสูงเท่าโต๊ะเคาน์เตอร์ครับ นะยืนดีๆบังนะฮะ ให้ดูบรรยากาศด้านในครับที่โล่งๆครับเนาะ สะอาดสะอ้านครับเพราะว่าพนักงานเราขยันครับผมเนาะถูทั้งวันครับนี่ฮะคนนี้โดยเฉพาะคนนี้ครับถูทั้งวันครับ
ยังครับ มาแล้วบอก
จะทำของสองจำเสียได้
นี่
เอิ้นจะถ่ายไว้เรื่อง2 อันแต่ยังไม่ได้ส่ง เราไปส่งแล้ว
เห็นบรรยากาศกันชัดๆง่ายๆถ่ายแบบวัดบ้านครับพวกเราเนาะเป็นช่องเวลาที่นำเสนอเรื่องของการขายของเรื่องของร้านพวกเราครับ ขายประมาณไหนลูกค้าเข้ายังไงครับไม่มีการตัดต่อครับ ถ่ายยังไงลงอย่างนั้นครับเนาะเผื่อท่านใดที่ชื่นชอบหรือผ่านเข้ามาเจอคลิปพวกเราครับนี่ฮะ อยากเจอคลิปหรือว่าท่านใดที่เข้ามาแล้วอยากติดตามพวกเราก็กดติดตามได้เลยครับเนาะนี่ฮะขออนุญาตกดติดตามพวกเราครับติดตามน้องเอิญนะฮะน้องเอิญเนี่ย น้องเอิญเอิญครับ ก็เข้ามาดู 10-20 คนก็เป็นกำลังใจแล้วครับผมพวกเราไม่ซีเรียสครับเนาะขอจะมีคนดูครับสักคนผมก็ดีใจครับถือว่าดีใจครับมีใครเข้ามาดูมั่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์มั่งก็มีความสุขครับกับ การทำ YouTube ช่องพวกเราครับเนาะพวกเราไม่ซีเรียสขนาดนั้นครับทำเพื่อที่ให้ความสนุกสนาน ทำเพื่อเห็นบรรยากาศของเทศบาลเมืองสุรินทร์ทำให้บรรยากาศการค้าขายของพวกเราครับเนาะพวกเราเน้นเรื่อง ความสนุกความสนานครับสายฮาครับฝึกฝนในการพูดคุยพูดจาเจรจาครับเนาะเนี่ยบางครั้งการทำ YouTube ก็ใช่ว่าจะหวังเรื่องของตัวเงินตัวทองครับทุกคนหวังครับแต่มันไม่ได้ก็พูดไปอย่างนั้นแหละครับเนาะมันไม่ได้ครับคนดูไม่ถึง คนติดตามไม่ถึงยอดที่เราจะได้เงินแล้วก็พูดไปครับเผื่อให้พี่ๆน้องๆที่เข้ามาแล้วให้ความกรุณาพวกเราครับกดติดตามพวกเราครับเพิ่มยอดซับเข้าไปเนาะ เนี่ย ถ่ายบรรยากาศครับอาจจะหลายๆคนครับที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำ ทำมาค้าขายกันเป็นแรงบันดาลใจสำหรับน้องๆที่ ยังเป็นวัยรุ่นหรือน้องๆที่กำลังจะหาอาชีพทำครับเนาะ หรือว่าจะสร้างครอบครัวสร้างอาชีพกันเนี่ย พวกเราก็มีอาชีพที่น่าสนใจก็คือการเปิดร้านขาย เนื้อหมูครับเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็สินค้าประเภทว่า ของสดครับเนี่ยแต่ว่าเรามาขายในตู้แช่เงี้ยเนาะเป็นในแบรนด์ของ CP ครับแล้วก็เรานำสินค้าประเภท นี่ฮะ เครื่องครัวครับเรานำมาขายด้วยครับเนาะ คนเราเข้ามาซื้อหมูซื้อไก่ก็จะซื้อรสดีเลยฮะซื้อชูรสซื้อน้ำปลากะทิฮะเนี่ยมาที่เดียวจบเลยครับผมเนาะพริกผงน้ำปลาน้ำปลาร้าเราก็มีครับ
เอาหมู6 โลไก่1 โลไก่1 ตัว
ลูกค้าเราครับมาซื้อไก่ซื้อหมูซื้อข้าวสาร ถ้าร้านอาหารตามสั่งมาหาเราจบครับเนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มาได้ครับนี่ฮะ
ไม่จบไม่จบ
ไม่จบใช่ไหม ละมุดก็มีฮะ
ต้องมาอีกรอบ
ดูละมุดครับ ลูกเท่ามองไปนี่ลูกเท่ากับแตงโมครับผมเนาะ
ต้อง
ฮ่าฮ่าฮ่าหยอกครับหยอกครับอยู่กับคุณป้าครับพวกเราเนาะ ก็คุยกันให้สนุกสนานก็เข้ามาแล้วให้หัวเราะให้ชื่นชมให้สนุกมาชมแล้วก็มีความสุขชิมเลย
ลูกโตๆค่ะ
นี่ฮะ present ให้ด้วยครับลูกโตๆ
ลูกโตๆค่ะ
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะถ้าไปเทียบแตงโมเท่ากันเลยฮะ
ที่นี่มีทุกอย่างนะ
มีทุกอย่างร้านนี้นะอยากกินของหวานของคาวผลไม้มาที่ร้านเราครับเนาะ นะ ให้เห็นครับเพื่อความสนุกสนานให้เห็นบรรยากาศช่วงเช้าๆครับเนาะเพราะว่าอยากได้วันละคลิปครับนำเสนอวันละคลิปวันเสนอวันละคลิปนะฮะเพื่อที่จะไม่ลืมกันครับ ตรงนี้ครับที่เราถ่ายอยู่เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเนาะ สินค้าราคาถูกราคาย่อมเยาต้องมาที่ร้านคณินทร์ฟู้ดโดย CP ครับเนาะเนี่ย CP แต่ก่อนจะให้เขียนว่า Pork Shop ครับ Pork Shop ไปเลย แต่ว่าทุกวันนี้ก็ต้องมีชื่อของการค้า อย่างเช่นว่าร้านเราเป็นร้านชื่อร้านคณินทรก็ต้องมีคณินทรนี่ฮะคณินทรฟู้ดโดย CP ครับเนาะ ขายใช้เงี้ยเนี่ย พวกเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของCP ครับทั้งหมูทั้งไก่ครับเนาะแล้วก็สินค้าประเภทอย่างอื่นเยอะแยะมากมายครับที่ CP มีครับผมเนาะ โปรเจกต์หน้าครับจะขายกุ้งขายกุ้งสดครับของ CP แล้วก็ขายปลานิลสดของ CP ครับนี่ฮะจะทำตรงนี้ครับผมเนาะ ขายทุกอย่างครับต่อไปมาร้านเราได้เจอทุกอย่างเลย เจอทั้งสัตว์บก จ้าเจอทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำครับเจอหมดครับมาร้านพวกเราเนาะ เนาะคุณป้าเนาะ
เจ้าของร้าน
จ้าสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ปีกของเรามีหมดครับเนี่ย ไม่มีแต่หูฉลามครับผมเนาะ <laughs> หยอกหยอกครับพูดให้สนุกนะครับผมอย่าไปซีเรียสอย่าไปเอาคำพูดบางคำก็พูดให้สนุกให้ฮาครับเนาะบางทีก็มีสาระในนี้มั่งครับเนาะเนี่ยแต่ให้เห็นจริง ๆ ครับ ถ้าคนเข้ามาชมแล้วอยากรู้ว่าบรรยากาศการจัดร้านของพวกเราแนวของพวกเราจัดยังไงเนาะเนี่ยจัดถึงจะดูแบบบ้านๆแต่ก็เราก็พอได้ขายนะครับเนี่ยลูกค้าเข้ามาพวกเราค้าขายแบบน่ารักเนาะกันเองเนี่ยอัธยาศัยดี ขายแบบกันเองมากๆครับเนี่ย พวกเราก็จะหาสรรหาสินค้าที่คิดว่าเราจะขายได้ก็นำมาเสนอ เอามาวางขายหน้าร้านพวกเราครับนี่ฮะ ขายได้เรื่อยๆครับผม เมื่อกี้ก็ขายไปแล้วครับผมนี่ขายได้ไปแล้วครับหนึ่งห่อครับผมเนาะ ดีใจมากครับ50 บาท นี่ฮะหนึ่งห่อครับ เป็นสินค้าระดับพรีเมียมนะครับนี่ฮะแต่วางอยู่ใน อย่างนี้เห็นว่าอย่างนี้ครับสินค้ามีคุณภาพครับผมเนาะ ให้ดูกันยาวๆครับเข้ามาแล้วอยากให้เห็นยาวๆ